อ่ะ หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
เอาเสียงหายไปไหนล่ะ
To you. Happy birthday to you.
เอาเสียงแผ่วจังเลยสามรอบเอาหนึ่งสองสามแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ้าวหนึ่งสองสามเลย
Birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. คุณพ่อมาแล้วคุณพ่อขึ้นมา
กี่วัดเนี่ยทำไม
เฮียแมวโชว์ห่วย
เราไปชวนน้องเจ้านายมานะ
มาเลย มาแอบดูวันเกิดลูกเหรอคะ ยังยังยังเอาแฮมอีกแล้ว
ขอพรอยู่นะขอ
แหม
อีกหนึ่งรอบ
สามคน
โอ้ยเพี้ยนแม่
ขอพรว่าอะไร ของเล่น
ขอของเล่น
ของเล่นมีใครจะให้น้องบ้าง
อ่า
ไหน
อันนี้ของเล่นของเล่นของพี่อ่ะให้ของขวัญวันเกิด
โอ้โห
โอ้โหหากันใกล้จังเลย
โอ้โห รับไม่หวัดไม่ไหวเลย เต็มมือไปหมดเลย
เอาไปเอาไปเอาไปให้แม็กเอาไปให้แม็กเอาไปให้แม็กให้แม็ก
เหมือนเหมือนกับว่าเอาของเล่นมาให้แม็กไปเก็บอ่ะ
มาเป่าเป่าทุกคนมาหนึ่ง สองสาม ตบมือ
ที่หลัง
อ่ามี ตักแจกเลย
หนูไม่มีตังค์ใครไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์นี่โอ้ยฝอยทอง
อ่าตักแจกกันเลย
โอ้โหละลายเหลือแค่เนี้ย
ของกินของแม็กก็เหลือไม่กินเค้ก
เนี่ย
ไม่ได้ต้องกินเค้ก
แม่มีมีดไหม
กล่องนั่นแหละ
กล่อง
แต่บ้านหนูมีมีด
นี่ไงก็ต้องเอา
มาฉีกเลยฉีกเลย
เดี๋ยวหนูฉีกน้องให้ นี่พี่มิงแม็กเอาอะไร เอาอะไร
เดี๋ยวพี่
เนี่ยไอซ์น่าจะเก่งไอซ์ทำเลยลูก
ไม่เป็นไร
อ่ะไอซ์ไอซ์หันมองป้าก่อนไอซ์ไอซ์ไอซ์หันมองป้าก่อนเออยิ้มสวยๆนะโอ้โหนี่ไอซ์สวยว่ะ
แม็กเอาไหน ครึ่งไหน
อันนี้แฟนแม็กแม็กนะคะ ใช่ปะเออไม่ใช่เหรออ่ะไอ้มิง
อันนี้
ไอ้มิง
อะไร
เอาประมาณไหน อันนี้
เร็วมิงหันมาทำหน้าสวย
เยอะกินหมดดอกเยอะ
ๆอันนี้แฟนไอ้หม่ำเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ครึ่งหนึ่งก่อนนะ
อะไรแม่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จบจบ
จัดให้แม่แก้ว
เอาไหน
เอาเลยลูก
ไอเอาไหน
เอาอันนี้
เอาอันนี้
อ่ะเร็วหันมาคนสวยของป้า
เอานี้เอานี้
อ่ะทำหน้าสวยที่สุดเลยนะ จะโฟกัสแหละโอ้ยสวยไม่ไหว เอาไว้อ่ะหนึ่งสองเดี๋ยวไว้อย่าขำสิอ่ะทำหน้าสวยแบบเซ็กซี่แบบอื้อหือเบาที่ไหนสวยไม่ไหวอ่ะสวยสะพรึงมากเลยค่ะหลานป้า
แล้วเราต้องแยก
โอ้โห สวยไม่ไหววะอ่ะน้องแม็กคะทำหน้าหล่อๆหน่อยค่ะเอ้ยอาเสียน้อยของแม่ โอ้โห ยิ้มไม่เหลือตาเลย
เฮ้ยเราต้องตัดอย่างนี้หน่อย
โอเค สุดยอด
เลยนะพี่มิ้ง
อืมตัดเลยตัดเลย
น้องนายลูก น้องนายยิ้มให้หล่อดิ หล่อหล่ออีกหล่ออีกหล่อหล่อไม่ไหว
ตัดให้หนูหน่อย
น้องนายทำหน้าหล่อๆเลยลูกทำชูสองนิ้ว เออ นายชูสองนิ้วหล่ออืม
เอาไหนนะเอาไหน
เอาอันนี้
หล่อไม่ไหว
พี่ตูนเอาถ้วย
คืนนี้นอนนี่ใช่ปะ
นี่เอานี้เอานี้
เอ้ย เอ้ย นอนนี่นะตกลงอ่ะตกลงกันแล้วนะ
พี่ตูน
กระดาษกระไดลูก
นอนนี่
นอนนี่บ้านน้องนาย
นี่นอนนอนแม่นอนนี่คิ้วตกไปแม่